หัวเราะเยาะในวันที่ผมเอาฮาระวังเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริง ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าคนเล่นเกม Grow a Garden ทั้ง 20 ล้านคนนั้นไม่มีใครมีสวนผักแบบชาวไร่กายหงิดอภิมหาโคตราโคตรคุณพ่อคุณแม่บนบนซ้ำใหญ่จนเป็นคุก feel เหมือนเป็นเรือนกระจกหย่อมๆเลยครับผมมีมะทั้ง 20 ล้านคนอะที่ทำ Bone Blossom ใหญ่จนเป็นคุกแบบนี้ได้อะครับเพื่อนๆเป็นกรงสี่เหลี่ยมเลยใช่ครับอย่างนี้เพื่อนคิดอยู่ครับกูก็ออกจากสวนตัวเองไม่ได้ <laughs> กลัวไม่ได้ ไม่มีที่ออกเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินหรือบนอากาศก็ไม่มีช่องทางให้เราออกไปเราโดนขังแบบสมบูรณ์แบบด้วยความตึงของ Bone Blossom เราครับคุณผู้ชมแต่ข้อดีคือเวลาเราปลูกพวกผัก rare ๆ 0.5% เนี่ยก็จะไม่มีใครเข้ามาขโมยผักผลไม้เราได้นี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยว่ะแต่แม้ขโมย Bone Blossom ด้วยความตึงของ Bone Blossom นี้มันทำให้ไอเดียการทำฟาร์มของเราไม่เหมือนชาวบ้านครับพูดให้ถูกคือไม่มีชาวบ้านมาเหมือนเราแน่นอนครับผมใหญ่จนมันล้อมรอบทุกทางไม่ว่าเราจะหมุนไปทางไหนมันก็เป็นกรงสี่เหลี่ยมปิดสวนเราทั้ง8ทิศ64ฝ่ามือ แต่เราก็สามารถออกฟาร์มได้ครับผมโดยการกด recall ชวบประมาณนี้เรายังคงช้อปปิ้งได้อยู่ครับ เฮ้ นานี่ อะไรเนี่ยเพื่อนๆดูโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ Bone Blossom กูแคปมันนี้เป็นปกเลยดีกว่าอยากจะขีปนาวุธ แล้วก็กลับฟาร์มเราได้ครับและเพื่อนๆดูราคาขนาดมีแค่2สถานะล่อไป 4.8 trillion ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลยฉีดทำไมเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มแผนการสไปโนซอรัส rainbow ก่อนเลยครับผมและผมก็ได้ทำการยืมหมึกพี่ปริมมาเรียบร้อยครับหมึก rainbow ของปริมคุงเราจะย้ายสถานะทั้งหมดของ Moon Blossom มาที่ Bone Blossom เรากันนะครับเพราะว่าผมแปะสถานะ rare ไว้ที่ Moon Blossom หมดแล้วนี่เห็นไหม28 สถานะแล้วมีแต่สถานะ rare ขนาด Moon Blossom ยังได้18 trillion แล้ว Bone Blossom ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้จะได้กี่ trillion ครับทุกคนกี่ล้านล้านมาดูกันครับเราจะสังเวย Moon Blossom ให้ Bone Blossom นะครับอีกดอกนึงมันอยู่ไหนวะ โอเคเริ่มครับแผนการย้ายสถานะ Bone Blossom ที่ทำได้ใหญ่ขนาดนี้พี่ปิมมาช่วยอีกแรงนะครับนี่แหละครับพลังของสันติหงิดกับลุยเจียคุง เซิร์ฟเราไร้เทียมทานครับกายปิมหันหลังชนกันเท่ากับ god ดูดิ เฮ้ยมาแล้วว้าวกี่ล้านกี่ trillion ว้าว150 trillion มันใหญ่ขนาดนั้นอ่ะทุกคนขนาดสถานะมาแค่เท่าไหร่อ่ะมาแค่13สถานะก็ล่อไป150ล้านล้านแล้วครับทุกคนยิ่งกว่าหัวแถวเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อเอาละครับหมึกมาแล้วหมึกมาแล้วหมึกเวล100 rainbow ตัวยักษ์กำลังจะก๊อป skill สไปโนซอรัสแล้วก็พ่นมาที่ Bone Blossom ดอก150ล้านล้านอันนี้จะกลายเป็นกี่ล้านทุกคนเฮ้ยมาแล้วว้าวว้าวสถานะเต็มหมดเลยขาวมันจางเหลือเกินดูราคาครับ ว้าว229 trillion กายหงิดกลับมาแล้วขอเวลาแค่7วันเห็นไหมครับคุณผู้ชมบอกแล้วว่ากายปิมอยู่ด้วยกันมันน่ากลัวไอ้น้องมันจะสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ขนาดนี้แหละเพราะว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้ไม่มีในพจนานุกรมของกายหงิดปริมคุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสถานะเวอร์ชันมารอบนี้ราคาพุ่งแน่นอนกับสถานะอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยมากมายฟับ250 trillion แล้วครับแชทเช็ดเค3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 22สถานะแล้วแต่ผมควรแบ่งไปให้ดอกอื่นบ้างแล้วป่ะเดี๋ยวมันจะโดนดูดไปหมดซะก่อนอ่ะเพราะงั้นเรากดหัวใจให้ดอกอื่นเลยครับโอเคโอเคดอกนี้ได้รับอานิสงส์แล้วครับกลายเป็นกี่ trillion ครับฮึบฮึบฮึบ59ล้านล้านครับผมและไม้ครับผม50ล้านล้านแล้วครับมีมือคนเดียวที่เหงาอยู่แค่200,000 ล้านตามมาเร็วกับมาซับดอกที่4โอ้โหดิสโก้มาไงอ๋อดิสโก้มาโอ้โหชิบหายแล้วทุกคนไม่อยากคิดสภาพว่าถ้าติดดิสโก้4ฝั่งเนี่ยเหมือนกูอยู่ในเทค <laughs> มาแล้ว282 trillion แล้วว่ะทุกคนหยุดกายหงิดทีกายหงิดบ้าไปแล้วผมบอกเลยนะว่าต้นเนี้ยต้นเดียวอ่ะ1,000 trillion ครับบนบอสซัมกายหงิดต้นนี้ต้นเดียว1,000 trillion แน่นอนรวมกัน4ดอกเฮ้ย มาแล้วครับผมโอ้โห97 trillion อ๋อ คนมันยังมีสถานะ Don't Touch อีกนี่ว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียวรำแบบรำตึงครับรำตึงเผลอแป๊บเดียว90ล้านครับดอกนี้ส่วนฝั่งทางนี้ก็128ล้านล้านอันนี้59ล้านล้านและผลใหญ่สุด282ล้านล้านครับบับแล้วเอ้ยเอ้ยตามไม่ทันแล้วนะครับเยอะเกินว้าย295ล้านล้านแล้วครับโอ้โห ทะลุ300ล้านล้านแน่นอนคลิปเดียวไม่ครับ109 trillion แล้วครับสำหรับฝั่งนี้ Moon Blossom โดนดูดสนะเอาหมดยังเนี่ยยังเหลืออยู่โอ้โหมาอีกแล้วครับดิสโก้โอ้โหบุบบับบุบบับนึกว่ากูอยู่ในเทคอยู่ในผับสถานะ moonlit มาครับผมกลางคืนมาครับแต่เราไม่เห็นพระจันทร์เลยครับอุ้ยไม่ว่าจะแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์ก็ไม่สามารถสอดส่องมายันฟาร์มเราได้นะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหสถานะเด้งมาอยู่ทุกคนโอ้โหเกิดขึ้นรอบตัวเราแบบ8 ที่4หมัดและเรียบร้อยครับทุกผลทะลุ100 trillion แล้วครับผมและอันนี้ล่อไป313 trillion แล้ว <laughs> โอ้ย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 ยังไม่หมดดีกว่าวันนี้สถานะผม stack สถานะไว้ที่ Moon Blossom เยอะเกินครับไม่หมดง่ายๆเลยฝั่งนี้167 trillion แล้วแชทโว้ขนาดสถานะแค่นี้นะเนี่ยเสียดายมากเลยถ้าเกิดเราไม่โดนไอ้พวก3ตัวบาทมาเด็ดผลนั้นไปนะคืออย่างน้อยอะถ้าผมย้ายสถานะโยกหลบมาก่อนอะแล้วมันค่อยเด็ดอะยังไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงเว้ยถ้าเกิดผมทำใหม่อะอันนี้ผมต้องทำสถานะใหม่หมดเลยไงแต่การอีกก็มีแผนสำรองเสมอก็ฟื้นกลับมาได้ไว เนี่ยสถานะโกงผมหายไปเว้ยทุกคนพวกสถานะดอนบาวอะครับทุกคนที่คูณ150อะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทำใหม่ได้เรามีพึ่งพี่ FC ให้มาอยู่แต่ตอนนี้พี่ปิมยืมมาอยู่ฝั่งละ187 trillion แล้วครับพันล้านแน่นอนครับพัน trillion แน่นอนไม่ต้องห่วง อ๋อแล้วก็ข้อเสียนะครับเราไม่สามารถขายผักได้นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปที่ขายผักจะเป็นอย่างนี้นะครับตก map เอื้อเด้งกลับมา <laughs> ขายผักไม่ได้ <laughs> เพราะว่า Bone Blossom มันถล่มร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าจะขายจริงก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราสามารถ สลับสวนเป็นสวนโล่งๆได้แล้วค่อยกลับมาเหมือนเดิมโอเค Bone Blossom เรากรอบแล้วครับไม่เหลือสถานะแล้วจบที่136 189 147และ313 trillion ครับผมก็คือเกือบพันคืนวันเสาร์นี้ทะลุพันแน่นอนแบบหายห่วงกลับมาได้น้องชายทำหน้าที่ได้ดีแล้วไปดูตอนกลางคืนนี้สวยแค่ไหนวะ วู้นี่คือสวนเราตอนกลางคืนนะครับทุกคนเวอร์มาก มาต่อไปเราจะปลูกผัก rare 0.5% ทั้งหมดที่เราถือครองนะครับก็คือทุกผักในเกมเลยผมไม่เคยพลาดผัก rare 0.5% สัก patch เดียวนะมีหมดก็เริ่มจาก Moon Blossom ที่ปักไว้อยู่แล้วตามด้วย sunflower ครับทานตะวันแต่เราจะไม่เอาใหญ่ครับเราจะเอาเล็กๆน่ารักแบบเน้นความ rare สวยงามเดียวนะครับคอนเซ็ปต์ข้างนอกน่ากลัวแข็งแกร่งส่วนข้างในสวยงามครับทุกคน แบบนี้สวนเราไม่รกด้วยนะไม่เน้นใหญ่นะทุกคนเราแบบปลูกสดเลยนะนี่ sunflower ปลูกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาย้าย sunflower เสร็จแล้วอะไรต่อนะจำไม่ได้ว่ะ
พี่กายผมขอเข้าเซิร์ฟหน่อยดิ
หูช้างป่ะ <laughs> ไม่ได้ครับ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 ไปไกลๆไปไกลรอบนี้พี่ไม่ตลกแล้วนะถ้าน้องเด็ดไม่ตลกแล้วไม่ได้แล้วมันไม่ตลกแล้วน้อง
พี่กายผมขอเข้าเซิร์ฟด้วยดิ พี่กายไม่เอาไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ดจริงๆไม่เด็ด
เฮ้ยยังสมาธิอยู่มีต้นอะไรอีกวะ
มันไม่มีเพื่อนเล่นผมเล่นคนเดียวมันเหงา
ไม่ครับไม่ได้ครับคลิปขโมยผักกูมึงได้แค่คลิปเดียวนั่นแหละโง่
พี่กาย ไม่ทำแล้วอาสาบานสาบานชูสามนิ้วเลยสาบานไม่ทำไม่ทำ
ฟอสไลท์ อย่าเลยเดี๋ยวตายฟรีน้อง
อ่ะถ้าผมเด็ดอะไรก็ตามในสวนพี่ขอให้ผมหล่อขึ้นอ่ะ
นี่ไงมองดาวอังคารก็รู้แล้ว
หล่อเล่นยอมมุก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 
นี่ เมเปิล
ไม่ทำแล้วพี่ผ่มรู้แล้วหลังจากที่ผมโดนทำลายแพ้ผมไม่รู้แล้ว
นี แพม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 ไปเหอะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้โง่
เอ้ย ผมจะไม่มีทางเด็ดอะไรในสวนพี่อีก
เฮ้ยมึงเงียบปากนี้แต่สมาธิว่ะกูหาผักแรง 0.5% อยู่
พี่ผมยอมแล้ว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 ขอเล่นด้วย
ไม่ได้จ้า
อะไรอ่ะ ต้องทำยังไงอ่ะ
คือเวลากูบอกลดเงินเดือนหรือว่ากูไล่ออกคือมึงก็รู้ไงว่ากูขู่ไงมึงโอนมัดจำมาดิ 30,000กูให้เข้าเลยมึงเด็ดเมื่อไหร่ก็คือกูยึดมัดจำ
<laughs> โอ้โหถ้าไม่เด็ดก็คือไม่โดนใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคได้ ได้
Dragon Pepper โอเคปุ๊บ
เอ๊ะ30,000
มึงโอนมัดจำมาถ้ามึงเด็ดกูไม่คืนทุกกรณีนะกูจะถือว่า
พี่ โอเคโอเค ได้
ค่าผักผลนั้นกูขายมึง 30,000 บาท
ไม่มีไม่มีคือใจผมบริสุทธิ์ถ้าพี่บอก3 ล้านผมก็โอน3 ล้าน
เอา QR code ไปเลยส่งไปแล้วอุ้ยเช้าแล้วว่ะ
โอนแล้วพี่กาย30,000 30,000เปิดเซิร์ฟหน่อยเปิดเซิร์ฟหน่อย
เอ้ย กูโอนคืนดีกว่า
เนี่ยโอนจริงแล้วเนี่ย
กูโอนคืน
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงเหลี่ยมกูอ่ะกูเปิดเซิร์ฟไอ้เพชรกับไอ้แจ๊บเข้ามาแล้วมึงก็บอกว่าผมไม่ได้ดึงพี่เพชรพี่แจ๊บดึงกูรู้เหลี่ยม
โอนคืออะไรอ่ะ ไม่มีไม่มีไม่มีสามคนไม่มีโอ้โหคนอย่างผมนี่นะจะเหลี่ยมที่อาชีพแก้วนี่นะจะเหลี่ยม
ใช่ครับงั้นไว้ก่อนเลยเดี๋ยวกูโอนคืน
<laughs> เฮ้ย
มึงอย่ามายุ่งดิกูกำลังทำสวนกูอยู่เนี่ยน้อง
ผมเหงาผมนั่งเล่นคนเดียวเนี่ยผมนั่งแต่งสวนคนเดียวเนี่ย
อันกูเอาเซฟมึงโอนมาอีก 60,000 เป็นค่ามัดจำของไอ้เหยาไอ้แจ๊บ
โอ้ ไอเกมเด็ก6 ขวบพี่เอามาจำ60,000ไอ้เหี้ยกูยังเก็บค่าเช่าคอนโดกูยังไม่เก็บขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย
มัดจำ
โอ้โห
60,000 ครับ งั้นก็ไม่ต้องเข้ามา ครบยังวะผักแลผม มีเมเปิลมี dragon มี fossil rice หูช้าง sunflower
เข้ายัง
เฮ้ยจ้า
โอนไปแล้ว
กูไม่คืนนะถ้ากูเปิดให้มึงเข้ามาแล้ว
ไม่เด็ดไงก็ถ้าเด็ดอ่ะไม่ต้องคืนเดี๋ยวผมบอกพี่แจ๊บเดี๋ยวผมบอกพี่แจ๊บพี่เพชรว่าไม่เด็ด
กูไม่คืนนะกูพูดเอา โรยผักผิดเลย
ไม่เด็ดไม่เด็ดจริงๆไม่เด็ดจริงๆมาแล้วเว้ยคลิปที่2
เปิดเซิร์ฟ
3ตัวบาท
ที่2 3ตัวบาทกูยึดจริงน้องมึงแล้วแต่อะกูคุ้มอ่ะ
ไม่ยึด
ได้ 90,000อ่ะ
ไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ดอ่ะจริงๆไม่เด็ดจริงๆไม่เด็ดจริงๆ
โอเค
อู้พี่ดูผมส่วนผมแต่งมาใหม่เป็นไงอะไรมันเกะกะอีกอะไอ้ที่กูเพิ่งเข้ามาเกมค่ะเอ้ย
<laughs>
พี่กายเซิร์ฟพี่บักอะทำไมกูขยับไม่ได้อะทำไมอะ
เพราะบองมาซ้ำกูมันใหญ่พอที่ทับหัวมึงแบกไอ้โง่
เฮ้ยแล้วมัน reset ตัวไม่ได้ด้วยเฮ้ย
มึงลองถ้ามึงคิดว่ามันจะกะมึงก็ดึงแล้วเดี๋ยวกูบิดเงินมาจำมึงต่อ
โอ้ ไอ้เหี้ย90,000ใครจะดึงโอ้ยผมอยู่ใต้สวนพี่กูเป็นปุ๋ยเหรอ
ใช่ครับมึงเป็นปุ๋ยเพื่อให้บนมาซ้ำกูเจริญงอกงาม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่ แล้วผมโอนไปทำไมอ่ะ
ก็ถ้ากูไม่ให้มึงโอนมามึงโดนบนมาซ้ำกูเหยียบมึงก็เด็ดไง
เฮ้ย โอ้ ตัวกูดิ้นเป็นไอ้เหี้ยดิ้นเป็นปลาทูเลย เฮ้ย
จะมาทำคลิปดึงผักกูอะดิมึงไม่ได้คลิปหรอกรอบเนี้ย
พี่ดึงผมไม่ได้จะดึงอะไรเลย
กูรู้มึงอัดจออยู่ไอ้โง่
<laughs> พี่เพชรไม่รับบ้า
<laughs> เมเปิลฟอสซิล dragon
พี่เพชร
อ้าวโทรไปทำไมโทรไปทำไมโทรไปทำไม
พี่เพชรพี่มาเซิร์ฟไกหงิดด่วนเลย ตัวการเด่นอะ
ได้
ไม่แต่พี่ห้ามดึงอะไรนะเขาเก็บวัดจำผมไป90,000พี่ห้ามดึงเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
พี่ห้ามดึงอะไรเลยเอาแค่นี้พี่รู้แค่นี้พี่ห้ามดึงดอกอะไรเลยในเซิร์ฟอะ
โอเคโอเคต้อง
อย่าหาดึงอะพี่เข้ามาก่อนเข้ามาด่วนเลยเข้ามาด่วนเลยตอนนี้กูมีปัญหาแบบ
เข้าไปเฉยๆใช่ไหม ได้
อย่าดึงนะผมพูดจริงๆ
<laughs> ดึงดิไม่กูไม่กลัวด้วยกูบอกแล้วว่าตอนนี้กูนิ่งจัดอ่ะมึงดึงมากูลิฟ
90,000 นะพี่เพชร
มาแล้วไหนเข้ามาแล้วเนี่ย
พี่รอเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยทำคอนเทนต์อะไรอีกเนี่ยเฮ้ยทำไมกูนอนตายอ่ะ
เห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรอ่ะเห็นไหมอ่ะ
แล้วทำไม
เห็นไหมอ่ะกูเข้ามาจะ
ทำไมกูนอนอย่างเดียวอ่ะ
5 นาทีแล้วกูยังขยับไม่ได้เลย
เฮ้ยทำไมกูขยับไม่ได้อ่ะ
โอ้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้กูนอนทับนี่หว่าเฮ้ย
เกม พี่เพชรพี่ดูดิเขาทำอะไรมาเลยคือคนอื่นเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ยของเรื่องสายตาเขาเหลือ
แล้วเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย มันกด E ได้อ่ะมันกด E ได้อ่ะ
ก็ดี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 
อย่า พี่เพชรอย่าทำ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 
ก็ดี
ทำไมอ่ะโอ้ยเชี่ย
พี่เพชรอย่าทำบอสตั้งใจทำพี่เพชรบอสตั้งใจทำ
เฮีย 189 189
เฮ้ยฟังดิฟังดิพี่กายออกพี่กายออก
เฮียเนี่ยกูโหเพราะกูกดคลิกเดียวนะ
พี่เพชร พี่เพชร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 นี่ไม่
เนี่ย เฮียไม่มัน37 Robux มันแลกกับ 90,000ได้ไหมอ่ะ
ยกเลิกยกเลิกยกเลิก abort mission abort mission abort mission
37 Robux
ไอ้คุ้มนะเว้ยคุ้มนะเว้ยอะถ้ามึงเด็ดกูอะมึงลงทุน 90,000 มึงได้คอนเทนต์เด็ดผักกูอีกรอบเลยนะเว้ย
เออมันเหมือนแบบ37 Robux ที่แพงที่สุดอะในโลกอะ
แต่รอบก่อนอะมึงลงทุน37 Robux อะแล้วมึงได้กลับมาโคตรคุ้มแต่ครั้งเนี้ยมึงลงทุน 90,000 บาทกับอีก37 Robux ไงมึงลองดูสิ
แกหยิบเยอะอย่างนี้แกหยิบเยอะอย่างนี้
มึงลองดู มึงลอง
กูกดอะไรละกัน
เอาเด้ ควาย
ฮัลโหล พี่แจ๊บพี่แจ๊บ3 ตัวบาท 3 ตัวบาทมาเซิร์ฟกายหงิดมาเซิร์ฟกายหงิดด่วนเลย
เรียกว่า เรียกพวกให้กดเหรอวะกูว่า
Grow a Garden
ยี่แล้วนอนแล้วมานอนเออเลยดูดิ
Grow a Garden
มาเซิร์ฟกายหงิดมาเซิร์ฟกายหงิดเร็ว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 
เด็ดผักเหรอ
อุ้ยตัวกูหมุนกู spin right round
ฮัลโหลจอยตามจาไปเหรอนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมันใหญ่จังอ่ะ
ปิดเลยเรา
เอออึ้ง
เฮ้ย
โอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
ทั้ง map อะคือทั้ง map เลยเหรอวะ
แล้วกูจะเดินข้ามผ่านไปฝั่งนู้นยังไงอะ
ส่วนกูไม่มีใครเล็ดรอดเข้ามาได้ครับกันหมาขโมยผัก
ไอ้เหี้ย อ๋อหมุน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 
โอ้
เฮ้ยแต่กูเด็ดได้นะ
กูหมุนกูหมุนกูหมุน
แต่เด็ดได้นะเนี่ยบนบอสซัมเนี่ย
อย่า พี่แจ๊บพี่แจ๊บอย่าพี่แจ๊บไม่เด็ดไม่เด็ดพี่แจ๊บ
136 กับ 147
เดี๋ยวเลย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 
เฮ้ยฟังกูดิ
มึงดูที่กูแชร์จอดิ
อย่า
อันนี้คือต้นมันเหรอ
เฮีย เชี่ยอะไรวะหน้า
ไอ้เหี้ยทั้งแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กระเด็น
เฮียกูไปขายผักไม่ได้อะ กูไปขายผักไม่ได้ช่วยด้วย
โอ้
เคยเห็น map Grow a Garden มีคนกระเด็นแบบนี้ไหมทุกคน
ย
ไอ้เหี้ย
เจ้ากอน ไอ้แจ๊คมาดูอีกทีนะแจ๊ค
กดเซลไม่ได้กดเซลแล้วไม่ตกแบบแล้วก็เด็นออกอ่ะ
เจ้ากอนบินเลย
อะไรวะเนี่ยแล้วกูก็ตกแล้วกูก็ตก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 โอ้
เฮียกูโดนลูกศิษย์แล้ววะ โดโจ
กูโดนกูไม่เล่นแหละไอ้พี่กายถ้าไม่เอ้ยอย่าดึงนะพี่เพชรพี่แจ๊บ
แบบนี้ก็ดีนะครับอุ่นใจดีไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาขโมยผักเดี๋ยวพามาเที่ยวขออนุญาตกด Grow All ก่อน
ทำไมกูไปส่วนตัวเองไม่ได้วะ
Grow All และนี่คือผักแร 0.5% ที่เราเก็บไว้ทุกแผ่นนะครับทุกคนนี่ แต่ผมว่าผลต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงเดี๋ยวอาจจะปักสปริงเกิลซะหน่อยนะครับทุกคน นี่เราจะเอามาประกวดแบบนี้เลย
โอ้ยเอาเวลาไปปลูกมาดูพวกกูก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮียโคตรสวย
นอนดิ้นอยู่กับไอเจอาเนี่ย
คุณหน้าจุ่มพื้นเนี่ย
ยาเห็นหรือเปล่า ยาเห็นหรือเปล่า
นอนอยู่ข้างกันเลยเห็นเวลาดิ้นดิ้นดิ้นอะไรเงี้ยดิ้นเป็นปลาสวายเลยซัด
ดีว่ะ Grow a Garden ก็สนุกกันนะครับเนี่ยทุกคน
ไม่ดุพี่มันจะสนุกกับตอนกดอีอ่ะพี่ว่าพี่อยากสนุกปะล่ะเออ
เฮ้ยกูออกมาแล้ว
อยาก
ลองดิ
ล้อเล่นล้อเล่นพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แพน้ไม่มี
เฮ้ย โอ
อุ้ย
นี่
กูออกมา
Robux ไม่
ทุกคน
แล้ว
พออุ้ย Robux ไม่พอ
เราจัดสวนแบบโคตรเท่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหัน
ผมว่าผมต้องใส่
เชื่ออะไรวะเนี่ย
สปริงเกิลให้ต้นพริกซะหน่อยถือว่าน่ารักน่ารักแบบนี้ก็พอ
ให้พี่เด็ดดอกแป๊บนึงได้ไหมพี่เด็ดดอกมันออกแป๊บนึงก่อนได้ไหมพี่ฟังพวกผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยแจ๊บ
อะไรหรอกูกำลัง
ทำไงดีอะ
เด็ด
ทำสวนอยู่อย่ากวนดิน้อง
มึงเข้าไปยังไงอะ
ไม่เห็นไกหงิดด้วยว่ะนี่ผมเห็นไกหงิดด้วยฮัลโหลฮัลโหลมาละฮัลโหล
Go all Hello เดี๋ยวพามาเยี่ยมสวนแป๊บนึงนะ
ไปเลยวะพี่เพชร
ได้โอเค
นี่หูช้างมาแล้ว
สามร้อย 313 ล้านโอเค
<laughs> อย่า
สวยจัดทุกคนเสร็จแล้วครับสวนของกายหงิดมาเที่ยวกันไหมจ้าทุกคน
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
เหี้ย
นี่แล้วก็วางสัตว์เลี้ยงเรนโบว์ไว้แบบไม่ได้ใช้งานนะแต่ไว้แอคทุกคนแบบเท่ๆนี่ปลดปล่อยพวกหมาจากความทุกข์ทรมานออกจากฝันร้าย
โอ้โห อุ้ย
เย้อุ้ย
อุ้ยปลาหมึก
อุ้ย
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้วขึ้น
ปลาหมึก
พุทธ
มาได้แล้วเย้กูกลับสวนตัวเอง
นั่นไหนอะ
โอ้โหเหี้ยกลับส่วนตัวเองได้แล้ว
ได้แล้วอุ้ย ทำไม พี่ย้ายสวนได้อ่ะ
มันอัพแพดมาครับ
พี่บอบาซ่อง
ยากูเด็ดมาแล้วกูขอโทษว่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เด็ด
โอ้ยโอ้ดอกที่พวกมึงเด็ดมาดูน่ารักเลยอะเทียบกับดอกปัจจุบันอะ
ตัวเราก็แค่เด็ดใหม่
อุ้ยเด็ดใหม่เลยเห
เออ
ไม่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 
กาย
รอ
ไม่เด็ดพี่ไม่เด็ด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 
โหลดเร็วกายโหลดเร็วกายโหลดใหม่โหลด
ไม่เด็ดไม่เด็ด
aggressive กันจังอ่ะ
เซฟ
ออกมา
โอ
อัญ้เชิญสวนจอมมัน
ย อู้อู้
หมึกกรุบกรุบอ่ะวินี่คือบรรยากาศข้างในจ้า
อู้ ไอ้เหี้ยคุกคุก
เชี่ย
เฮียอะไรอยู่ข้างในวะ
นี่คือบรรยากาศที่พวกกูไม่มีทางได้เห็นสินะ
เอ้ย
ไอ้
อ้าว
ผมบังอีกแล้ว
เอ้า
โอ
หายดอกหนึ่งอ่ะเรียบ้ร้อยไอ้เจ้า90,000กูไม่ให้ได้
เอ้ยไม่หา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 ยใครเด็ด
อ้าว
ได้
ใครเด็ด
เนี่ยเนี่ยกูเองอ่ะ
90,000โอเคก็แลก
กูเองอ่ะ
เด็ดทำไมอ่ะพี่เด็ดทำไม
ไปก็แลกไปก็แลกไป
กูเด็ดเองอ่ะ
อ่ะ
ชิวๆก็แลกไป
ก็บนบลอสซัมอ่ะ
ไม่มีไม่แลกไม่แลกไม่แลก
ไปไหนไม่ได้เลยน้อง
อุ้ยอุ้ยโอ
นี่เราก็สามารถวางแบบไม่แกล้งคนอื่นได้แบบนี้นะครับแต่มันอยู่ครบ 4 ดอกนะครับมันแค่บั๊กดอกขึ้นซ้อนตอนสลับโหลดเปลี่ยนแผนที่เฉยเดี๋ยวมันก็กลับเป็นเหมือนเดิมครับผม
้ 6 7 8 9 10 11 14 15 เชี่ย 27สถานะกด E กูกด E กูกด
แค่นิ้วตีนนับก็ไม่หมดอ่ะพี่เพชร
E
ไม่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 เด็ดพี่ไม่เด็ดไม่เด็ด
จ้ามาจำ90,000เดี๋ยวกูคืนเดือนหน้านะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่เอาดิไอ้เหี้ย
เป็นหลักประกันระหว่างทาง
ไอ้เหี้ยใคร
สินค้ามันไม่ตรงปกอ่ะมันเข้าเซิร์ฟมามันเล่นได้ที่ไหนอะพี่คืนเงิน
ไอ้เหี้ยใคร
สินค้าไม่
<laughs>
เลย
ตรงปก
ใครจะอดใจไหวอ่ะ
และนี่คือส่วนของกายหงิดครับทุกคน
ใครจะอดใจไหวอ่ะ
คามุยก็สามารถเฟลกได้ยืดหยุ่นได้ครับเดือดร้อนใครเท่าไหร่เราก็จัดวางแบบนี้แต่ถ้าจะวางให้เดือดร้อนชาวบ้านจนชาวบ้านเล่นไม่ได้ก็วางแบบนี้ครับฝั่งทั้งแถบโดนเต็มข้อครับนี่ฮะกูเข้าไปซื้อซีดไม่ได้ครับดูครับตัวผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับอุ้ยกะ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 ส่วนรีคอร์น่ายังได้อยู่โอเค นี่โอ้โห บ้าไปแล้วเอากลับสวนตัวเองไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วแชทชิบหายแล้วกลับสวนตัวเองไม่ได้แย่แล้ว <laughs> ไม่โคตรพ่อบนบอสซัมทุกคน จังหวะนี้ครับบนบอสซัมทำผิดแล้วครับกลับสวนตัวเองไม่ได้ครับผมว้า ทุกคน <laughs> มาดูกันครับว่าในอนาคตบนบอสซัมลูกนี้จะไปจบที่กี่ trillion ครับตอนนี้ทั้งต้นก็1,000 trillion ตึงๆแล้วครับผมฝากกดไลค์มานะจ๊ะครับผมแล้วเจอกัน part หน้าครับ bye